อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> คะ
มันไม่ดื้อเลยใช่ไหม
มันพูดได้ด้วยนะคะดูนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้วาเจมนุษย์
โอ้โหสวัสดีมนุษย์เลยฮะอ่าสวัสดีครับลุงงโอ้ย
<laughs>
ไปไปไปงั้นนะงั้นก็ให้ทำก็ได้เริ่มงานเลยใช่ไหมครับ
เออว่าแต่ว่าจะให้ทำที่ไหนเหรอคะ
โอ้มันจะมีตอนเนี้ยสระว่ายน้ำของเราอ่ะมันสกปรกมากเลยอะครับ
อือฮึ
มันก็ต้องต้องต้องให้แม่บ้านกับภารโรงอะไปทำความสะอาดนะครับ
เออว่าแต่ เราเนี่ย ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดที่ห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
เออว่าแต่ว่าพ่อ
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
พ่อ
ว่าไงรถ
พ่อได้เตรียมชุดมาหรือเปล่าเนี่ย
เตรียมมาสิแม่โอ้ยโอซาห์โอซาห์มาทำงานสักทีมารับจ็อบหน่อย เออ
<laughs> อ้ามน้ำน้ำน้ำ
ไป ไปคูก้าเขาให้เข้าแล้วคูก้าไป
เดี๋ยวหนูขอปรุงอุ๋งก่อนอุ๋งอุ๋งนอนแล้วนะ
โอ้โห อุ๋งนี่มันสวยสุดยอดเลยเว้ยอุ๋งนี่เว้ย
โอ้โหตื่นตื่นตื่น
ไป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 เปลี่ยนชุดกัน
บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับผมปฏิบัติหน้าที่ดีๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะวู้
กระโดดทำไมเนี่ย
<laughs> เอาละจ้ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องน้ำกันดีกว่า
อ่าไป
หู
ลงเฮ้ยโรงเรียนอะไรวะเนี่ย
ทำไม หุยทำไมสระว่ายน้ำทำไมสระว่ายน้ำมันใหญ่จังอะ
ไหนสาวิน โอ้ยทำเดือนหนึ่งก็ไม่เสร็จสาขนาดนี้
<laughs> ไม่ใช
โอ้ยโคตรให่ญ่อะ
เดี๋ยวข้อเข้าไปดูเดี๋ยวก็มันจะมีหลายห้องอ่ะพ่อ
โอเคโอเคเอาเลยครับเจ้านายไป
ใช่มันมันกันฝนแก
เออเออเออไป
ไปไปไป เฮ้ยแต่ว่าพ่อแต่งตัวเสร็จยังเนี้ยปกติ
เจ้านายอุ้มด้วยนี่เจ้านายอุ้มผมด้วยครับ
อ้าวหวัดดีแกหวัดดีแกมาเรียนทำไมเนี้ยฉัน โอเคงั้นเรานั่งรอตรงนี้กันดีกว่าเนาะนี่อย่างนี้เลยงั้นเรามาเล่นตบแปะกันไหม
เออ ตะแปะนะ
เออเล่นตบแปะกันดีกว่า
โอเค โอเคครับเจ้านายครับ เดี๋ยวไปตามพี่คูก้าดิพี่คูก้ามันยังไม่มาเลยครับ
เออ
เออ เฮ้ยไปคูก้าไปเราแต่งชุดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
พร้อมปฏิบัติงานหรือยังเนี่ยฮะ
เท่มากเลย
พร้อมปฏิบัติงานยัง
พร้อมแล้ว
ไปไปดูดิไปดูพี่เฟิร์นดิพี่เฟิร์นอยู่ไหนเนี่ยเสร็จยังไม่รู้
ตบแปะตบแปะตบแปะ
ไปน้องเฟิร์นไปแล้วเริ่มงานได้แล้วไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปเริ่มงานได้แล้วไป
โอ้ย
เอออย่ามัวแต่ขี้เกียจดีไปไปแล้ว
ไม่อยากไปละ
เอ้าไปวันนี้เรามีภารกิจนะไป
อืมไป ขึ้นโต๊ะ ฮัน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 
อ๋อวันนี้ วันนี้เราจะไปทำงานที่สระว่ายน้ำกัน ครูก้าเร็วๆครูก้าก็หลบโต๊ะหลบเก้าอี้อยู่ดิโอ้ยคุณเนี่ยไป
ติดตลอดเลยคุก้านี่
เออครูก้าติดตลอดเลยเว้ย
นี่จับมือเลย
อ่ะไปอย่างนี้ดีกว่างั้นอ่ะ
มา
ก่อนเจ้านายอุ้มผมเลยครับผมอุ้มผมได้เลยครับผม
เออตัวแต่ว่าพ่อหนูว่านะ เราเนี่ยควรที่จะเอาคูก้าเนี่ยให้มันเป็นเหมือนเดิม
อ่าโอเคไป
ไปคูก้าไป
ไปไปสระว่ายน้ำกัน
นี่พ่อหนูว่าเรานะ อุ้ยพ่อแม่โทรมา
อ๋อรับสายก่อนรับสายก่อน
โอเคแม่สุดที่รักของพ่อ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
จริงสิ เมื่อเช้ายังทะเลาะกันอยู่เลย
โอ้ยจริงเหรอ
โอเค เดี๋ยวพ่อไปโทรเลยไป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 
โอเคโอเค
สวัสดีจ้ะพ่อ
ว่าไงที่รัก
โอ้ยเฮียเติบจังเลย
ตอนนี้กำลังพาตอนนี้พาน้องเฟิร์นมาทำงานที่โรงเรียน
อ๋อ ทำงานที่โรงเรียนเหรอ
อืม ใช่ทำงานที่โรงเรียน
โอ้ยตอนนี้นี่กำลังจกส้มตำอยู่
โอ้อย่าลืมกินข้าวนะ
ออกกินอยู่
เออโอเคโอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบายนะคะอืม อ่าที่รักจ๋าอย่าลืมนะจ๊ะว่าที่สระว่ายน้ำที่โรงเรียนของใบอุ่นชาแนลเนี่ยมีผีอยู่นะจ๊ะแต่ว่าอย่าเข้าไปนะจ๊ะไม่งั้นก็จะหักคอตายเอา
อุ้ย
ห่วย
จะไปเข้าไปได้ไงเนี่ยตอนนี้รับงานเข้ามาแล้วเนี่ย
อ้าว
ตอนนี้จะจะได้ไปทำความสะอาดแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วไปสมัครทำไมโรงเรียนนะมันอันตรายจะตาย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้สมัครมาแล้วไม่มีอะไรหรอกไปดีกว่า
โอเคก็ได้
แค่นี้นะ
ดูแลตัวด้วยนะกำลังจกส้มตำของคุณยายอยู่
บาย บายบายไป
บายบายบาย โอ้โห
ไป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 
โอ้ยบ้า
ช้าแล้วเนี่ยโอ้สวัสดีครับคุณครู ไปไปแล้ว
เอาละไปกันเถอะพ่อไปกันเถอะ
ไปต้องเฟิร์นไป รีบไปทำงานเดี๋ยวมันหมดเวลาซะก่อนเนี่ยโอ้มัวแต่โอเออยู่ได้
อืม เอาละไปกันเล
ทำนั่นทำนี่โอ้ไป
ย อ้าวใบเฟิร์นฉันไม่ได้เจอแกตั้งนานเป็นไงบ้างอ๋อไม่สบายดีนะ เป็นเถอะ
ไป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 
ไอ้กูก้ามันติดอะไรอยู่วะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันก็กว่ามันจะเปิดประตูได้เนาะมันไม่มีใครเปิดให้อ่ะ
มาแล้ว
แล้วก็วิ่งกันไปซะรีบไปไหนก็ไม่รู้
นี่ ไอ้ไอ้อ้าวคูก้าของหมาพ่อก็ทำไมถึงจืนได้วะน่ะ
ก็จริงๆเนี่ยมันวิ่งด้วยไงเห็นไหมเนี่ย
วัก
เจ้านายจะรีบไปไหนเนี่ยเจ้านายเดินบ้างได้ไหมเจ้านาย ทำไมมันมีมีแต่คนวิ่งวิ่งกันทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้
ก็เขาบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นคนที่รีบร้อน
เหนื่อยนะเนี่ย
อ้าวพ่อแล้วพ่อโทรหาแม่อะแล้วเป็นยังไงบ้างอะพ่อบอกว่าไง
อ๋อแม่ แม่กินส้มตำอยู่เดี๋ยวแม่
<laughs>
เดี๋ยวแม่เตือนเราว่าสระว่ายน้ำนี่มันมีผีด้วยนะ
ฮะ
เออ
ไม่มีผีเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเรารับงานมาแล้วอ่ะก็ไม่บอกตั้งแต่แรกถ้างั้นก็ไม่ได้รับงานแล้ว
นั่นน่ะสิเนาะ
ไป
หนูก็ไม่รู้
ไหนเครื่องมุงเครื่องมืออยู่ไหนไป
ไปกันเถอะ
ไอ้ อยู่ไหนล่ะ
นี่ เดี๋ยวให้พ่อเนี่ยทำห้องน้ำผู้ชายนะเฮ้ยไม่ใช่ที่แต่งตัวผู้ชายสิ
ก็จะไปทำห้องน้ำเลยเราจะไปสระว่ายน้ำ
ก็เราทำความสะอาดสระว่ายน้ำก็เป็นโรงไงพ่อไม่อย่างนั้นก็ไม่สะอาดนะพ่อนะ
อืมอืมอืม อ่ะไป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 
โอ้ติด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 
อุ๋งเอาเครื่องมือมา
เอ้ยครูก้าสิ
ครูก้าเครื่องมือมาแล้วทำช่วยกันได้มาแล้ว
นี่ได้ครับผมนี่ผมเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวผมจะขัดด้านบนให้
อ๋อโอเค
ให้ดีเลย
อ่าขัดกระจกนะ มอบหมายงานให้ขัดกระจกวันเนี้ย
อ้าว
ขัดกระจกให้สะอาดนะเข้าใจไหมครูก้า เข้าใจครับ
เออเออ
เอ้ยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อก้อนเนี่ยทำความสะอาดแล้วกันเนาะ
อ๋อไป เราเช็ดช่วยกันมันจะได้จบไว
ๆน่าน่ะสิ เฮ้ยว่าแต่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะไอ้ผีสระว่ายน้ำเนี่ย
ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆมันไม่มีหรอกจะมีได้ไงผีอ่ะโอ้คนเยอะจะตายตะกี้เข้ามาก็คน วิ่งกันอยู่คนเดินกันอยู่เยอะแยะเลย
โอ้ยทำไมทำไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวขอรบแป๊บ
เช็ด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 อ่าเช็ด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 
เว้ย น้ำ
เอ้ยครูก้าขยันหน่อยเด้อขยัน
โอ้ย โอ้ตู้ล็อกเกอร์ใครทิ้งรองเท้าไว้เนี่ย
เช็ดให้มันถูกหน่อยดิไปเช็ดในอากาศเนี่ยมันจะสะอาดเหรอขยับเข้ามาไหม เออ เออเนี่ยอยู่นี่นะอยู่มุมนี้นะ
โอ้ได้ครับเจ้านาย
โอเคเช็ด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 แต่ตู้แล้ววันเนี้ย
โอ้ทะลุ
ทะลุกำแพงได้โอ้โหเช็ดจนทะลุกำแพงดูดิอะไรวะเนี่ยอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดไปพอละไปดู เฟิร์นเขาทำอะไรอยู่นะทำไม
เออเออเอออ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำสะอาดนี่กันดีกว่าโอ้โห
ได้แล้วเจ้านายโอ้ย
แต่ว่าแกเนี่ยทำความสะอาด
ปล่อยแล้วปล่อยปล่อยผมได้แล้วครับผมจะจะเดินละผมจะเดิน
เนี่ยอันเนี้ยคือทำความสะอาดเก้าอี้นะเข้าใจไหม
ได้ได้ครับผม
เออไปไหนไปไหนไปไหน
ผ้าอยู่ไหนอะผ้าผ้าผ้าอยู่ไหน
นี่ยืนตรงนี้เลยนะทำความสะอาดด้วยล่ะ
ครับผมได้ครับผม
โอ้ถ้าไม่ทำความสะอาดนี่จะบอกพ่อก๊อตเลย
โอ้ได้ครับนายได้ครับนายได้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  ไหนผ้าอยู่ไหนผ้า เอาผ้ามา เจ้านายเอาผ้ามาหน่อยเร็ว
โอ้ยได้สิแกก็ไปหยิบเอาซีนี่ตรงเนี้ยแต่แกเนี่ยอย่าอย่าดูของความลับของเด็กๆนักเรียนนะ
ไม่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 ผมไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่อง
ผมจะเช็ดอย่างเดียวเลยอ้าวเช็ด
โอเคไปเดี๋ยวฉันเช็ดอันนี้เอง
เช็ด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  เช็ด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 เจ้านายทำไมไม่ทำอะครับเจ้านายทำไมอู้จังเลยครับ
ก็แป๊บนึง
เจ้านายโอ้ย
โอ้ยแป๊บนึง
เจ้านาย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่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 
มาช่วยกัน อู้เจ้านายอู้อู้
ไม่ได้อู้นี่ก็ทำความสะอาดต่อหน้าต่อตาแกเลยนะ
โอเคครับไป เออไปทีนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับครูก้า
เสร็จแล้วครับผม
ไป ไปสระว่ายน้ำกันทีเนี้ย
โอ้ยว่าแต่ว่า
พี่เฟิร์นเสร็จยังไม่รู้อะถามเฟิร์นดิถามพี่เฟิร์นดิ
ห้องนี้ทำอะไร โอ้ทำความสะอาดดีกูปวดเมื่อยปวดตัวหมดเลย
โอ้ยนี่มันที่อาบน้ำสำหรับสระว่ายน้ำนี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยวผมขัดกระแพงเอง
โอ้อะขัดช่วยกันขัดช่วยกันขัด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  ขัดจะไปขัดผนังโอ้จะไปอาบน้ำได้ไงครับโอ้ยเปียกหมดเลยเลยวะนะใครมาเปิดน้ำไว้วะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยแหม
สงสัย
กูกล้าจะเข้าไปนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้ำอีกเลย เออ น้ำมันเปียกมากเลย อืมเช็ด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 ทะลุ เจ้านายไปเจ้านายไปพอแล้วไปเจ้านายเดี๋ยวไปสระว่ายน้ำกันครับเจ้านาย
ดูฉันสิ
เจ้านายโอ้ยพอแล้วไปไปไปสะอาดแล้วเจ้านายเร็ว เอ้ยอยู่ไหนนะพี่คูก้าไปไหนแล้วนะ คูก้า ก้าเอ้ยคูก้าอยู่ไหนคูก้า คูก้า คูก้า คูก้าอยู่ไหน คูก้า ก้าเอ้ย เฮ้ยพอได้แล้วคูก้าไป พี่ก้าเอ้ยมาไปพี่ก้าไปเมื่อไหร่จะไปถึงสระว่ายน้ำสักทีเนี่ย เสร็จหรือยังอ่ะเฟิร์น ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออย่าเข้าไปดิเปียกหมดแล้วอะไรอีกเนี่ยเพิ่งเช็ดหยกๆแล้วไปเปียกทำไมเนี่ย โอ้
เอาล่ะมาเช็ดก่อน
ไปไปพอแล้วเราไปสระว่ายน้ำกันเถอะมันจะค่ำแล้วไปแล้ว
มันจะค่ำตรงไหนวะเนี่ยเพิ่งบ่ายเอง
ก็บ่ายแต่เราทำความสะอาดหนักมากเลยนะวันเนี้ย เออไปไปไปเร็ว
ครูก้าโอ้
ไป ไปครับเจ้านายไปทำความสะอาดหรือยังครับ กล้าไปแล้วครูก้าเร็ว ไอ้ก้าเร็ว ครูก้า
โอ้ยตัวเองต่างหากที่จะเดินช้านะคะ
ไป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 
ไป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 
ไปที่ไหนอยู่สระว่าย
นี่สระว่ายน้ำอย่างใหญ่เลย
ไหนบอกว่ามันสกปรกนี่มันสะอาดมากเลยนะเนี่ย มันสะอาดนะเนี่ยดูดิ
เอาล่ะมาเช็ดกระจกตรงนี้กันดีกว่า
โอเคเช็ดกระจก
เช็ดกระจกกันดีกว่า
เช็ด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 ไหนกระจกอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยคุณพ่อทำไมมันไฟดับอะ
มันอย่างนี้แหละก็เพราะว่าเราทำความสะอาดกันจนเพลินไงขยันขันแข็งมากเลยนะเราเนี่ย
พ่อพ่อดูนาฬิกาก่อนนี่กี่โมงแล้วที่เพิ่งบ่ายเองนะไม่ทำไมฟ้ามันข้างนอกมันมืดขนาดนั้นน่ะ
แล้วมันทำไมเป็นอย่างนี้ได้อะแล้วนักเรียนไปไหนหมดเนี่ย
นั่นน่ะสิพ่อ
โอ้ยไอ้อุ๋ง อุ๋งพอได้แล้วอุ๋งพอได้แล้ว
เดี๋ยวเรา
ครูก้าครูก้าพอได้แล้วครูก้าพอได้แล้วเลิกเช็ดได้แล้วเลิกเช็ดก่อน แหม
พ่อคะหนูว่าเราเนี่ยเราเลิกทำความสะอาดไหมเราเนี่ยทำความสะอาดมาทั้งวันแล้ว
เออเรามาทั้งวันแล้วเราจะทำอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวขอเก็บของอะไรก่อนนะ
เอาเก็บของก่อนเก็บไม้กวาดที่โอ้โหคุณเนี่ยขยันจริงเลยนะคุณก้าคุณเนี่ย เออ
ผมอยากทำอะครับมันดีออก
ก็ใช่ครับผมผมก็อยากทำครับช่วยกัน
พี่พ่ออยู่ดีๆข้างนอกมันก็มืดอะ
อ้าว
แต่ว่านักเรียนอะอุ้ยได้ยินเสียงอะไรอะ
เออนักนักนักเรียนเป็นเฮ้ย
เฮ้ยพ่อได้ยินเสียงอะไรอะ
คือคึงคือคึงคือคึงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพ่อได้ยินเสียงกรี๊ดปะ
เอ้ยแล้วมันเป็นเสียงได้ไงอะ
เหมือนเหมือนเหมือนมีเสียงคนแบบว่าฆ่าคนตายอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ไหน
แบบว่าเหมือนที่หนูได้ยินเสียงว่าแบบปิ๊ดนึงอะ
เฮ้ยไหนไปไปดูดิดูตรงสระว่ายน้ำดิ
พี่พ่อ
ดูตรงสระว่ายน้ำนี่มีอะไรเปล่า
พ่อเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปตรวจโรงเรียนนะเพื่อความโรงเรียนให้มันแบบว่าแบบว่า
เฮ้ยไม่ไปหรอกกลัว
มัน นั่นสิเนาะ
ไม่ไปไหนบอกว่าจะอยู่สระว่ายน้ำนี่ไง
เฮ้ยพ่อเราควรว่าเราเราเนี่ย
เรากลับเถอะปะ กลับเถอะไม่ไหวกลัว
แต่ว่าผอเขาบอกว่าถ้ากลับ
อ๋อมันต้องล็อกประตูใช่ไหม
ถ้ากลับ ใช่
ต้องไปตรวจตาที่ห้องเรียนใช่ปะ
ใช่
เออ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 
ถ้าสมมติเนี่ยเราเนี่ยกลับหนึ่งทุ่มเนี่ย
อืม
ผอ
มันต้องล็อกประตู
ผอผอเนี่ยจะไล่เราออกเลยนะ
อืมโอเคโอเคอ่ะงั้นไปเดินไปดูดิเดินไปดูดิตัวไหนที่ห้องไหนที่มันยังไม่ได้ปิดไฟ
อุ้ยพ่อเราว่าเนี่ยเราควรที่จะบอกว่านั่งคิดกันก่อนไหมแบบว่าแบบว่าให้ขนลุกมันหายก่อน
ว่า เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าหนูได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วอะ
จริงไหม ยินเสียงอะไรอีกอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพ่ออันนี้ก็
ได้ยินเสียงใครกรี๊ดอะไปดูดิ
อันนี้ดังอันนี้ดังกว่านี้อีกนะ
ดังดิดังดิดังดิ
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยครูก้านั่งลงก่อนได้ไหม
เออน่ากลัว
ครูก้ายืนน่ะครูก้ายิ่งน่ากลัวว่ะ
<laughs> น่ากลัวกับผีอีกอะ
ดูตาครูก้าดิเออ
อ้าวทำไมมันหายล่ะ
เฮ้ยครูก้ามันหายไปไหนแล้วมันวิ่งหนีเราแล้วเหรอเฮ้ยครูก้าอย่าเพิ่งไปโอ้ย
คูก้ามานี่เร็ว โอเคคูก้ามานี่เร็ว
จะกลัวอะไรขนาดนั้นวะครูก้าไปไปไป
คูก้าเราว่านะเราควรที่จะอยู่นิ่งๆดีกว่า
เออ งั้นให้ให้ครูก้ากับอุงอุงรออยู่นี่ไหม
เฮ้ยพ่อเรา
หรือว่าเราขี้เกียจมารับอีก
เฮ้ยพ่อเราว่าเราควรที่จะไปหลบในใต้ดินใน
จะไปหลบใต้ดินยังไงเนี่ยเขา
ในสระว่ายน้ำนี่มันมีใต้ดินแล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยไปไปดูไปดูดิไปดูดิมันจะมีใต้ดินแน่เหรอ
แล้วแล้ว เร็วคูก้าแล้วแล้วอุ้ยเฮ้ยอุ๋งเดินช้าว่ะ
อุ้มเมาโอ้
วันนี้เรา
ไป
แล้วก็
อุ้มเมาอุ้มเมา
แล้วก็พ่อก็อุ้มคูก้าด้วย
อ้าวมาไปไปเร็ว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 
ไปเร็ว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 
เสียงอะไรก็ไม่รู้แปลกๆไม่รู้อะ เนี่ยเห็นไหมมีเสียงครับ
เออนั่นสิ
เฮ้ย
ไปพ่อไปพ่อไปพ่อเราไปหลบในใต้ดินดีกว่านี่
ไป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  เฮ้ยมีเหรอมีห้องใต้ดินเหรอ
มี พ่อบอกว่าอันนี้มันเป็นการแข่งขันเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอานี่มา เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแอบตรงนี้นะเนี่ย
ตรงไหนเฮ้ย
เนี่ยเขาบอกว่า
ตรงนี้มันใต้สระเหรอเนี่ย
ใช่มันเป็นใต้สระ
เฮ้ยมันมีใต้สระด้วยเหรอวะ
พ่อเราว่าคนนั่งตรงนี้ดีกว่ามันปลอดภัย
เออโอเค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 ปลอดภัยไหม
ปลอดภัย
อันนี้มีแสงสว่างอยู่เนาะมันไฟไม่ดับเนาะ
ใช่
เออมันมีไฟอยู่นี่หว่า
แต่ด้านนอกไม่รู้เหมือนกันนะเพราะตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายแล้วเนี่ยได้ยินเสียงกรีดด้วยเหมือนตอนคืนเลย
เออ เหรอ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
พ่อขาตอนนี้
ครับ
มันเป็นตอนคืนใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตอนคืนนะมันเหมือนตอนบ่ายอะ
ทำไมอ่ะ เอ้ยแล้วแล้วตอนบ่ายแล้วมันมืดได้ไงข้างนอกอ่ะ
เพราะว่า นั่นน่ะสิมันแปลกๆแล้วนะ
อืม
มันเป็นผีอะไรเนี่ย
เฮ้ยดูซิดูหน้าตาผีดิมีเปล่า
เราจะไปดูได้ไงล่ะเราไม่ได้เจอสักหน่อย
เหรอ
อ๋อนั่นสิ
อืม
ไปพ่อเราว่าเราควรนั่งคิดกันดีกว่า
เออนั่งดูดิ
อ่ะนั่ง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 
เราจะปรึกษาอะไรกันดี เราต้องทำยังไงได้เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง
นี่ให้พ่อนั่งอย่างนี้เลย
เอ้ย
ไม่ใช่สินี่ตรงนี้
โอ้ยโคตรเป็นระเบียบเอออย่างนี้ดีกว่า
เอาล่ะพ่อเราควรที่จะคิดแผนก่อนว่าเราจะไป
เออเออ เฮ้ยครูก้า
ตรวจตรงไหน
นั่งตักได้ไงวะครูก้าขยับไปหน่อยดิ
ไม่ไม่ขยับผมกลัว
โอ้ยกลัวได้ไงวะออกไปแหมอะไรวะเนี่ย มาเบียดอยู่ได้เออโอเคโอเค
<laughs> เฮ้ยพ่อ พ่อพ่อจำตอนบ่ายที่แม่โทรหาพ่อได้ไง
อ่า เออว่า
ที่แม่บอกว่าสระว่ายน้ำนั้นมีผีอ่ะ
เฮ้ยเหรอแล้วเขารู้มาได้ไงอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ทำไมเก่งจัง
<laughs> เก่งจริงๆเลย
เออคนเก่งนะ
เฮ้ยเอาล่ะ
ก็นึกว่าจะไม่มีอะไรเนาะก็เลยรับงานเข้ามาแล้ว
ปีพ่อหนูว่านะหนูว่าแอบเตรียมถุงนอนมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันนอนที่นี่ได้ไงเนี่ย
เผื่อไงเผื่อ
เออเออ
โอเคงั้นเรานั่งรอกันดีกว่า
เออเออ แล้วเราไม่เราไม่ไปดูห้องเหรอ ไปตรวจ
เฮ้ยพ่อ
ว่าไง
หนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อทำไมเสียง
เสียงผู้ชายด้วยนะทีเนี้ย
เสียงผู้ชาย
เหมือนเสียงผอเลยว่ะ
ทำไม โอ้นั่นสิ
เฮ้ยเราไปดูกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าโอ้โหไป
ไป
ไปดูกันดีกว่า
ไป ครูก้าอยู่ไหน
พ่อเลิกนั่งได้แล้ว
ไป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 
เออว่าแต่ว่าครูก้ามันอยู่ไหนเนี่ย
ไปดูที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไงไอ้ครูก้า
มา
โหยครูก้าดูผู้หญิงว่ายน้ำเหรอ
เออ
เฮ้ย
ครูก้ามันนั่งดูอะไรวะเนี่ย
ครูก้าดูสาว
ไปไปดูที่ไปดูก่อนอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะ เฮ้เรามาทำงานที่ไหนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
อ้า อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอีกอะ
เฮ้ย พวกเธอทำไมพวกเธอไม่กลัวกัน
อยู่ว่ายน้ำอยู่ได้
นั่นสิฉันกำลังว่ายน้ำกำลังหาสมบัติอยู่
โอ้ เฮ้ยแล้วไม่ ไปหลับหูหลับตาว่ายเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
อะไรมันมีคนอยู่นั่นด้วยอะ
มาแล้ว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 
เฮ้ยเราไปดูดิ
แล้วแล้วช่างคูก้ามัน
เออช่างมัน
โอ้ยคูก้าเอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
ย มามามาคูก้ามา
มันอาจจะกลัวก็ได้นะไอ้คูก้า
โอ้ยพ่อ
เฮ้ยเขาทำอะไรกันนะ
พ่อ พ่อพ่อดูพ่อดูนั่น
เออเฮ้ย
ผู้หญิงหัวเราะ
อ้าว
เหมือนหนูเห็นอะไรสีเทาๆ
เฮ้ยแล้วผอมันนอนทำไมผอนอนอยู่งั้นน่ะ
แล้วแล้วทำไมผู้หญิงเขาหัวเราะหัวเราะหัวเราะอะ
เอา
แต่ว่าหนูไม่ค่อยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
เอาเข้าไปดูใกล้ๆดิเข้าไปดูใกล้ๆดิ
พ่อมองชัดปะ
ไม่ชัดเข้าไปดูใกล้ๆดิ
ไม่ว่าแต่ว่าคนเขาต้องมองชัดสิทำไมมองไม่ชัดล่ะ
เออ พวกว่ายน้ำก็ว่ายอยู่ได้อะไรวะเนี่ย เออไม่รู้จักเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าตายไปซะผอหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย นี่พวกคุณทำอะไรอะพวกคุณทำอะไรกันนะ
แกอยากจะเป็นข้าหันศพอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยผอเป็นไรมั้ง
เฮ้ย ฮ่าฮ่า
ององอย่าเข้าไปใกล้ององอย่าเข้าไปใกล้องอย่าเข้าไปใกล้ เฮ้ยดูรออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าดูอาการก่อน นี่พวกคุณทำอะไรกัน
ทำไมฉันจะทำอะไรก็ทำได้ไหมฮะ
เฮ้ย คุณน่าทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะสิทำอะไรกัน
เฮ้ย น้องเฟิร์นไปแจ้งตำรวจเลยไป
เฮ้ย
แจ้งตำรวจก่อน
เฮ้ย อย่าบอก
นี่มันฆาตกรรมเลยเนี่ย
เฮ้ย อย่างนี้แกต้องเจอ
ว่าบ้าอยู่แล้วนะเพราะว่าดูมันนี่มันหัวเราะยังไม่หยุดเลยนะ
แกต้องเจอ
เจออะไร
ฮึดจ้ะ ย่ะฮะ
ตายไปซะได้ก็ดีนะเฮ้ย
แกจะทำอะไรฮะ
เจ้าเป็นใครอะทำไมแต่งตัวประหลาดเช่นนี้นี่
แกจะทำอะไรได้เลยดูนะ
โอ้ย ทำไมแต่งตัวประหลาดเช่นนี้เขาคือใครอะ
ฮึดจ้ะ
เอ้ย
ฮึดจ้ะ ฮะ
เฮ้ยอ๋อไม่ไหวอะไรทำไมผู้หญิงอะไรพลังเยอะขนาดนี้เนี่ย
ฮะ ฮึดจ้ะ ฮึดจ้ะฮ่า
ว้ายตายเองแม่งเลยโอ้ย โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้านายทำไมเก่งขนาดนี้อะครับเจ้านาย
อืมฉันน่ะไปเอาเพชรเนี้ยมาจากซูเปอร์ฮีโร่
โอ้โหเจ้านายแต่งตัวสวยมากเลยแปลกประหลาดจังเลย
แต่ว่าฉันน่ะไม่ได้ใช้ตลอดชีวิตนะเขาบอกว่าแค่ใช้อันเดียวก็จบชีวิต
เอ้าเหรอโอ้น้องเฟิร์นแต่งตัวสวยอย่างขนาดนี้เลยลูก
แต่ว่าสำ โอ้ยพ่อหนูอ่ะจะต้องจัดการ
อืม
อะไรเนี่ย หนูจะต้องจัดการพวกนี้แต่จริงๆแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ตายหรอกพ่อพ่อไปอุ้มสิเดี๋ยวหนูไปแต่งตัวก่อนแป๊บนึง
พวกนี้เลย เอ้าไป โอ้โห แล้วแต่งตัวทำไมเนี่ยแล้วเดินไปแต่งตัวอีกโอ้ยอะไรมันกันจะอะไรจะขนาดนั้น
หยอกเล่นหนูจะแปลงร่างพอแปลงร่างอันนี้เสร็จเพชรก็หายไปแล้ว โอเคไหม
โอเค
เปลี่ยนชุดเลย มาแล้ว
โอ้โหบินมาเลยนะลูกฮะ
ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ก็ช่วยฉันสิ
ป่ะงั้นเราก็เก็บแล้วเราแจ้งตำรวจมามาพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลดีกว่า
ไปพ่อพ่ออุ้มผอเซ
โอเคไป ไปครับผมจะพาไปโรงพยาบาลครับเป็นอะไรมากเปล่าครับโอ้ไม่รู้ว่าเขาเกิดมันยังเพราะว่าเห็นแปลกๆผอ.ก็เลยมาดู
อุ้มผอไป
ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเขาจะเอามีดแทงผอ.เนี่ย
แต่ก็ดีนะที่หนูอ่ะมีเพชรซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ
โอ้นั่นน่ะดีขอบใจมากนะหนูนะ
โอ้ยค่ะไม่เป็นไรหรอกเอาล่ะเดี๋ยวเราไม่รอครูก้ากับอุ๋งอุ๋งและให้ครูก้ากับอุ๋งอุ๋งนอนโรงเรียนไปเลย
ไป ไม่เราก็ต้องไปดิเพราะว่าต้องพาคนป่วยไปหาหมอนะ เราต้องรีบไป
ไปค่ะ ไปเลย
ไป
ไป อ้าว
โอ้ยอุ้มอยู่ได้ไปไปไปเป็นอะไรมากไหมครับเป็นอะไรมากไหมครับ โอ้ยคอยยังชั่วแล้ว โอ้ย
ครูก้าเร็วๆขึ้นรถแล้วนี่ไป
ไปแล้ว ไปไปไป
อุ้ยผอครับผออุ้ยผอมีเลือดออกนิดนึงนะดีนะ
โอ้ไปแล้วรีบต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลโอเคค่ะดีนะที่โรงพยาบาลมีคนเปิดใหม่ด้วย
อ๋อไปเลย มีคนป่วยมาครับ มีคนป่วยมา
เมื่อกี้หนูเห็นสายลุง
เฮ้ย มีใส่ลุงด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงพ่อเห็นไหม
โอ้เออเอออย่ามัวแต่ไปดูดิพาคนป่วยไปโรงพยาบาลก่อนโอ้อะไรวะเนี่ยไม่รีบไม่เร่งเลย ไปเร็วขับรถไปเร็ว
เฮ้ยเห็นต้องเอ้ยเห็นครั้งแรกหนูขอดูก่อน
ๆโอ้ยจะไปดูลุงอีกไปแล้วโอ้ยคนป่วยจะตายอยู่แล้วเร็ว
เอาเหรอ
เออ
เออเออ
มีคนป่วยครับ มีคนป่วย บีบแตรปัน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 มีคนป่วยครับมีคนป่วยโอ้โหมันอยู่ใต้แล้ว ทำไมไปชนอยู่ใต้รถอ่ะไปเร็วๆๆหามไปหามไปเร็วๆมีคนป่วยครับ มีคนป่วย มีคนป่วย
หายพยาบาลเออไม่ใช่คุณหมอ
คุณหมอมีคนป่วยครับ
มีคนป่วยค่ะมีคนป่วยค่ะอ้าวมีอะไรหรือเปล่า
งั้นก็เอาลงไปนู่นเลยไปห้องฉุกเฉินเลยไปไปห้องฉุกเฉินเร็ว
ไปเร็ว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 
ไปห้องฉุกเฉิน
ไปเร็ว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 
ไม่ต้องไปหาพยาบาลแล้วไปห้องฉุกเฉินก่อน
ไม่ใช่ต้องไปเช็คเอ็นก่อนว่า พยาบาลน่ะจะให้เราไปห้องไหนเพราะเราไม่ใช่คุณหมอสักหน่อยพยาบาลคะจะให้ไปห้องไหนคะไปห้องสองจ้ะโอเคค่ะ
ไปไปเร็วๆ
ยังไม่บอกละ
ห้องสองห้องสอง
ไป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 
ห้องสอง
ห้องสองสองสองนี่ผ่าตัดเลย
โอ้โอเค เอามาส่งที่ เอามาส่งที่โรงพยาบาลแล้ว
พอบ๊ายบายจบค่ะบ๊ายบาย
โอ้ยเราก็จบคลิปไปแค่นี้
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
ให้ด้วยนะครับเอ้ยอุ๋งอุ๋งพอแล้วอุ๋งอุ๋งพอแล้ว ให้ด้วยนะครับอุ๋งพอแล้ว ครับครับ ให้ด้วยนะครับกด subscribe นะครับ
อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะ
เอ้ยพอแล้วครูก้าพอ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 อุ๋งพอแล้วอุ๋งพอแล้วไป bye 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 bye
อย่าลืม
bye bye
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
bye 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 พอแล้วพอพออุ๋งพอครูก้าพอแล้วโอ้ย
อย่าลืมกดติดตามให้พอด้วยนะไปกัน